สินทรัพย์เด่นที่เราจับตามองเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้นะคะนั่นก็คือราคาน้ำมัน WTI นะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีการปรับตัวร่วงลงถึง 1% เลยทีเดียว เนื่องจากมีรายงานในตะวันออกกลางนะคะว่ากาตาร์มีการเรียกร้องให้อิสราเอลนะคะมีการหยุดยิงในฉนวนกาซาและเรียกร้องให้อิหร่านนะคะอย่าโจมตีอิสราเอลนั่นเอง ซึ่งผลการเจรจานะคะยังไม่แน่นอนนะคะ แต่เรานักวิเคราะห์หลายคนก็คาดการณ์ว่าผลการเจรจาอาจจะสำเร็จก็ได้ และแม้ว่าผลการเจรจาจะยังยืดเยื้ออยู่นะคะ แต่ว่าทางอิหร่านเองก็ยังไม่ได้ตอบโต้กลับนั่นเองนะคะ และประกอบกับข้อมูลทางเศรษฐกิจทางฝั่งประเทศจีนเองนะคะ ก็บ่งชี้ว่าการบริโภคของฝั่งจีนนั้นค่อนข้างปรับตัวลด ดังนั้นจึงมีปัจจัยกระทบต่ออุปสงค์ของน้ำมันนั่นเองนะคะ ส่งผลกดดันให้ราคาน้ำมัน WTI นั้นมีการปรับตัวร่วงลงนั่นเองนะคะ และเมื่อเราดูที่ชาร์ตราคาที่ Time Frame Daily เองนะคะ ราคาน้ำมันนะคะมีการปรับตัวเข้าใกล้แนวรับสำคัญที่บริเวณราคา 72 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ราคาปรับตัวลงมาทดสอบบริเวณนี้แล้วไม่สามารถผ่านได้นะคะ ราคามีโอกาสที่จะ rebound ตัวขึ้นได้นั่นเองนะคะ